ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ รับทราบคำสั่งและขอหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตั้งแต่บัดนี้จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญเป็นอื่นครับ ขอบคุณครับ
ประธานรัฐสภาวันมูฮัมหมัดนอมาทายืนยันว่าจะมีการโหวตนายกอีกครั้ง 19 กรกฎาคมนี้ แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เข้าชิงเป็นครั้งที่2ได้หรือไม่ หลังจากที่ประชุมรัฐสภามีมติไม่เห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งนายกไปแล้วเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา ต้องดูข้อบังคับรัฐธรรมนูญรวมถึงความเห็นจากที่ประชุมก่อน ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภากำหนดไว้แต่เพียงว่าหากไม่สามารถโหวตนายกจากบัญชีพรรคการเมืองจนต้องของดใช้ข้อบังคับเพื่อเปิดทางนายกคนนอกจึงจะสามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายกจากบัญชีพรรคการเมืองได้อีกครั้งหมายความว่ากรณีพิธาโหวตไม่ผ่านในรอบแรกยังไม่สามารถสรุปได้ว่าจะเสนอชื่อพิธาเข้าชิงรอบที่2ได้หรือไม่เพราะมีความพยายามนำไปเทียบเคียงกับการเลือกผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระของวุฒิสภา การโหวตนายกรอบที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่าเงื่อนไขที่ทำให้พิธาสอบตกคือการยืนหยัดในหลักการที่จะต้องแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 จึงถูกฝ่ายอนุรักษ์นิยมต่อต้านอย่างถึงพริกถึงขิงด้วยเป็นพรรคการเมืองที่อิงกระแสจำต้องยึดมั่นในคำสัญญา
ท่านไม่ต้องไปชี้ที่ใคร 200-300 นโยบาย ที่ท่านออกมา ผมว่า112ชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกครับว่าท่านจะแก้อะไร แต่เขาอาจจะถูกใจนโยบายท่าน เรื่องอื่นๆเขาหวังว่าท่านจะมาเปลี่ยนแปลง มันก็เป็นความหวังของคนไทยครับ ว่าพรรคก้าวไกลคนรุ่นใหม่จะมาพัฒนาประเทศผมก็แอบรอลึกๆครับ แต่ท่านไม่ยอมอะไรเลย กูจะต้องถือ112ไว้ในกระเป๋ากูต้องทำลาย มันทำไมครับเนี่ยผมไม่เข้าใจ วันนี้เนี่ยท่านไม่ต้องไปชี้ที่สวไม่ต้องมาชี้ที่คนฝั่งนี้ครับชี้ที่ตัวท่านเองท่านหลุดคำนี้คำเดียวว่าไม่ยุ่งกับ112ภูมิใจไทยจะลงให้ท่านครับและไม่ร่วมรัฐบาลกับท่านด้วย แต่มันไม่ใช่ครับพฤติกรรมสิ่งที่หลายอย่าง ถ้าท่านถือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นั้น เป็นพันธกิจของท่านเป็นสิ่งที่ท่านก็ต้อง ทำไม่ได้ ผม และพรรคภูมิใจไทย และพี่น้องประชาชนอีกหลายคน ก็ถือว่าเป็นพันธกิจของเราเหมือนกันที่จะคัดค้านท่านทุกวินาทีทุกอย่างทุกทาง ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ
คราวนี้อ้างความไม่ปกติ ขณะที่ตัวเองไม่ปกติ มาข่มขืนตัวเองคนอื่นให้คล้อยตามตัวเอง ผมคิดว่าเป็นตรรกะที่อธิบายยาก ผมก็อยากให้ถ้าคุณพิธาขึ้นตอบก็ทบทวนครับ อีกก้าวเดียวถึงนายกรัฐมนตรีครับ แล้วก็นั้นคุณพิธาก็รู้ว่าติดเรื่องอะไร แล้วทุกคนในสภานี้ก็รู้ครับสังคมก็รู้ครับว่าติดเรื่องอะไร ขยับก้าวนั้นใช้ได้ไหมครับ มีนโยบาย300กว่าข้อ ที่เขียนไว้ทิ้งหมด ติดใจข้อเดียว ผมก็ว่าคนอื่นก็ติดใจข้อนี้ข้อเดียวเหมือนกันครับ เพราะถ้าจบได้อยากก้าวอีกก้าวเดียวเป็นนายกรัฐมนตรีเรื่องง่ายครับตัดสินใจซะ
หากพิธายังยึดมั่นในหลักการ แนวโน้มที่จะได้เสียงสวเพิ่มมากจาก 13 เสียงย่อมไม่มีโอกาส จะหวังพึ่งประชาธิปัตย์กับชาติไทยพัฒนา ทั้งสองพรรครวมกันยังไม่สามารถผลักดันให้พิธาเป็นนายกได้ โหวตนายกรอบแรกจึงดูเหมือนว่ารัฐสภากำลังอภิปรายแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 นอกจากในสภาจะเจอทางตัน นอกสภายังมีศาลรัฐธรรมนูญ ตั้งท่าคดีถือหุ้นสื่อไอทีวีนัดประชุมวันพุธหน้า พิจารณาว่าจะรับคำร้องคดีนี้ไว้พิจารณาหรือไม่ หากไม่รับคำร้องก็ดีไป แต่หากรับคำร้องและมีคำสั่งออกมาให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสฉากทัศน์สุดท้ายพิธาอาจได้เดินร่วมทางรุ่นพี่อย่างธนาธรซึ่งล่วงหน้าไปก่อน 4 ปีแล้ว
ในขณะเดียวกันผมก็พัฒนาภาวะผู้นำผมให้เป็นคนที่รักษาคำพูด เหมือนกับสโลแกนของพรรคท่านเหมือนเป๊ะเลยครับว่าพูดแล้วทำนะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาที่เคยให้ไว้กับพี่น้องประชาชนยังไง ก็คงที่จะต้องทำตามอย่างนั้น